สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับป้าแลงค่ะ เป็นรอบต่อวีคต่องวดเนาะค่ะป้าแลงเพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นคนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเลขของป้าแลงเข้ามาแล้ว2งวดเนาะค่ะ งวดที่สิมานี่ขอให้เป็นงวดที่3อีกเนาะป้าแลงค่ะ ป้าแลงเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังคร่าวๆเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า สามีของเพิ่นเนาะค่ะ สามีของเพิ่นสิปากันกับเพิ่นสิแยกทางกัน ไปเอาเมียใหม่ค่ะ แต่เมียใหม่ของสามีเพิ่นเป็นผู้ชายค่ะ เป็นผู้ชายเนาะค่ะบ่แม่นผู้หญิงค่ะสิปาผู้หญิงไปเอาผู้ชายค่ะป้าแลงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขของป้าแลง ก็เป็นตัวเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าแลงพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของป้าแลงสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ และตอนนี้ป้าแลงเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของป้าแลงพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ ไป สวัสดีค่ะป้าแลงค่
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับป้าแรงครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ก้องพุ่น channel ครับ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับป้าแลงต่อวีคต่องวดอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ งวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะป้าแลงเพิ่นก็ เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เลขป้าแลงกับเขาเนาะค่ะป้าแลงเพิ่นให้มา049 ค่ะ สู้นะค่ะป้าแลง ค่ะ 049 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดตัดผู้ใดหมุนเนาะค่ะ ผู้ใดหมุนเอาก็สิได้เลขของป้าแลงค่ะ ค่ะ งวดนั้นป้าแลงเพิ่นฝันว่าเพิ่น ได้ไปทำบุญเนาะป้าแลงเนาะไป
แม่น
ก่อนที่สิฝันไปทำบุญเพิ่นว่าไปทำบุญอยู่วัดแล้วเพิ่นกลับมาเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่กลับมานำ
แม่น
มานอนตกยามมื้อแลงเพิ่นก็ฝันเห็นหมายเลขนี่ล่ะค่ะ049นี่ค่ะ ตามลอตเตอรี่เลยเพิ่นว่า ยกโซ่นี่ค่ะป้าแลงค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็น049เนาะค่ะ ตามหมายเลขตัวนี้เลยเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกทางแอดมาเนาะค่ะ กะเข่าของป้าแลงอีหลีค่ะป้าแลงนี่ให้เลขแม่นมาแล้ว2งวดค่ะ งวดวันที่1พฤศจิกายน 2566ป้าแลงเพิ่นก็บอกถูกเนาะค่ะ63ค่ะ63เพิ่นก็ให้ถือป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะ ค่ะและรอบนี้ก็คือกันค่ะ เข่าคือกัน และรอบวันที่1ธันวาคม 2566ป้าแลงก็สิให้อีกแม่นบ่ป้าแลง
แม่น
ค่ะป้าแลงก็สิให้อีกเนาะค่ะป้าแลงฝันมาจังไดนอเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ฝันว่าอัน พ่อบ้านเพิ่นไปเอาเมียใหม่
อ๋อค่ะ
เอาเมียใหม่ถ้าบ่หันบ่แม่น ผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ไปเอาเมียใหม่แต่ว่าเมียหันเป็นผู้ชาย
แม่น
โอ้
เขาบอกมาว่าผัวไปเอาเมียใหม่เด้อเพิ่นน่ะก็เลยอันนำไปเพิ่นก็ว่าพุ่นมันอยู่เฮียนหลังนั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปบัดก็เห็นเพิ่นอยู่กับผู้ชายอันผู้ชาย
อืม
เพิ่นก็เลยว่ามึงนำกูมาหยังดากอัน ที่แรกบ่ได้ว่าหยังสันดอกเพิ่นว่าอัน เจ้าสิเอาข่อยอยู่บ่เอากูบอกมึงคักเด้อตัวว่าอันมึงนำกูมาหยังกูก็บอกคักแล้วว่ากูสิเอาใหม่เพิ่นว่า
โอ้ป้าแลงนั่นถามผัว ถามว่า เจ้าสิเอาข่อยอยู่บ่
แม่น
สิเอาข่อยอยู่บ่ผัวก็เลยตอบมาว่ามึงสินำกูมาหยัง อ
แม่นื
ม
ฮู้แล้วว่ากูเว้าคักปานนี้อัน ก็ยังว่ากูบ่เอามึงเพิ่นว่ากูสิเอาใหม่เพิ่นว่า
อื มอันนี้ในความฝันเนาะค่ะ
แม่นเอาล่ะเพิ่นบ่เอาผู้หญิงเอาผู้ชายคือกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วป้าแลงเฮ็ดจั่งใดในความฝัน
ก็คิด เครียดอยู่หันบ่จะหายนะก็คิดว่าเออให้มึงเอาโลดถ้ามึงอยากได้กูก็สิไปหาเอาใหม่คือกันนั่นล่ะว่ะในความฝัน
ในความฝันนั่นเจ้าเอาใหม่ข่อยก็สิเอาใหม่
แม่น
อืม ค่ะ แล้วจั่งใดต่อคะป้าแลง
เพิ่นก็จังได๋เพิ่นก็สิเอาเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นติเพิ่น
จั่งใดเพิ่นก็สิเอาผู้ชาย
แม่น
เพิ่นสิบ่เอาป้าแลงคืน
แม่น
อืม
บัดนี้ในความฝันนั่นเพิ่นไปหาครูบาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเมียมึงบอกอันอาจารย์เลยว่ามึงเอาผู้ชายมึงบ่ได้เอาผู้หญิงว่ะ
อ
บอืกไอ้ครูบานะ
ม ค่ะป้าแลงนั่นบอกให้ผัวบอกครูบา
เออแม่น
ว่าสิเอาผู้ชายบ่ได้เอาผู้หญิง
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเมียเพิ่นบอกครูบานั่น
อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่าสิเอาเมียแต่ว่าผัดไปเอาผู้ชาย
แม่นอันก็ได้บอกว่ามึงบ่ต้องบอกว่ามึงเอาเมียมึงเอาผู้ชายคือกันให้มึงบอกเพิ่นโลดว่ามึงเอาผู้ชายคือกันว่าในความฝันนั่น
ค่ะอืม
มึงกล้าบอกว่ามึงเอาผู้ชายคือกันว่ะ
อืมครับ
ค่ะ บาดนี้เฮ็ดจั่งใดต่อในความฝันเจ้า
ก็บ่ได้เฮ็ดจังได
อืมก็ฝันส่ำนี้บ่คะ
ก็ แม่น
อืมป้าแลงเพิ่นก็ฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆเนาะค่ะ
มัน แต่ตัวเลข
แล้วป้าแลง
นี่เป็นตัวใดล่ะป้าแลงบัด
โอ้ยป้าตัวป้าก็สิว่า266กับ96นี่แหล้ว
ถ้าเป็น
266กับ 96
สามตัว266
แม่
อืม
ถ้าเป็นสองตัวนี่96แม่นบ่คะ
แม่น เพราะว่าผู้ชายมัน
อืม
เป็น6กับ9น่ะ
ค่ะ ก็กันไว้เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นเลขของป้าแลงเองเนาะค่ะ
กันไว้ อาจจะมา 66หรือ99ก็ได้เนาะครับ
แม่ที่โตมากนั่นก็66น่ะ
กลับหัวกลับหางเอา ครับ
มัก66เนาะค่ะ
แม่น
66
แต่ผู้ชายสองคนก็เลยเอาสองใส่นำ
แม่น แม่น
อืม ค่ะ แล้ว ป้าแลงอายุจักปีคะ
49
ป้าแลงอายุ49ปีเนาะค่ะ
49 ครับผม 49
แม่น
แล้วแฟนป้าแลงล่ะคะ
55
55เนาะค่ะ
55 55
ค่ะ อันผู้แฟนเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ผัวเพิ่นอายุ55ค่ะ ส่วนป้านี่ก็อายุ
49
49เนาะค่ะ
ครับ
49ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของป้าแลงเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง
ครับ
ถ้าผู้ใดสิตีแตกต่างจากป้าแลงเนาะค่ะ หรือว่าตัวนี้บ่แม่นบ่มักสิสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเนาะค่ะ ผู้ใดที่ถนัดตีเลขเนาะค่ะ แต่ป้าแลงเพิ่นก็ฝันแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ตีตามแบบของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ แต่เลขเพิ่นก็เข้ามาแล้ว2งวดค่ะ งวดนี้ขอให้เข้าอีกเนาะค่ะ เป็นงวดที่3ค่ะ ค่ะบ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะป้าแลงล่ะคะ มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีค่ะ
ค่ะ ทั้งช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณป้าแลงหลายๆเด้อค่ะ ที่ป้าแลงบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังค่ะ มาตามเพิ่นแต่มื้อวานพุ่นค่ะ แต่เพิ่นบ่ทันฝันค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเลขเข้าแอดนำตามเบิดค่ะ แต่เพิ่นบ่ทันฝันเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นฝันเพิ่นก็สิบอกจั่งซี้ค่ะมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วก็ได้มาตามให้เนาะค่ะ ตามทุกคนค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณป้าแลงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป้าแลงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของป้าแลงค่ะป้าแลงเพิ่นก็ได้ฝันว่าผัวเอาเมียใหม่เนาะค่ะ แต่เมียใหม่ของผัวเพิ่นเป็นผู้ชายค่ะ แล้วป้าแลงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน3โตวกับ2โตวเนาะค่ะ เลข3โตวก็คือ266 266 เลข2โตวก็คือ66 66 96 96 งวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของป้าแลงเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับป้าแลงเบิดสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดอย่าลืมกลับอย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชม กันพลาดค่ะ อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจจะกลับหัวจาก66เป็น99ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับป้าแลงเนาะค่ะ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 เพราะว่างวดวันที่16พฤศจิกายน 2566 เลขป้าแลงเพิ่นกะเข่าเนาะค่ะ และงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 เลขป้าแลงกะเข่าคือกันค่ะ เข่ามาแล้ว 2งวดติดค่ะงวดนี้ขอให้เป็นงวดที่3เนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ